สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้องปองปายสุขุสุคนค่ะ กลับมาพบกับช่องเมียฝรั่งบ้านนอกอีกแล้วเนาะค่ะเนาะมาพบกันตอนแรกๆตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งแล้วค่ะ อีนางกับพ่อใหญ่ก็เพิ่งไปกินเค้กวันเกิดลูกชายเรามาเนาะค่ะเนาะไปตั้งแต่บ่ายสามค่ะเพิ่งกลับมากัน แล้วก็ข้าวแลงข้าวหยังก็ยังยังบ่ทันได้กิน อีนางจะเฮ็ดอ่าปลาให้พ่อใหญ่กินอีกคือเก่านั่นล่ะค่ะ เป็นปลาแล้วก็มันฝรั่งต้มพี่น้อง ปอกเปลือกก่อนได้หยังกินข้าวกันเนาะพี่น้องทางบ้านมื้อนี้อีนางตื่นมาก็บ่ค่อยดีค่ะมื้อนี้บ่แม่นว่าบ่สำบายเด้อพี่น้องแต่ว่ารู้สึกเหงาๆแหมรู้สึกเหงาๆพี่น้องพี่น้องผู้ใดเคยเคยเป็นแหน่แบบว่า มาอยู่มาอยู่อ่าเมืองนงเมืองนอกซี้พี่น้อง แล้วก็บ่ค่อยมีหมู่เนาะค่ะ แต่ว่าหมู่มีอยู่ก็มีคุยกันอยู่แต่ว่าความเหงาน่ะพี่น้อง ความเหงาอะ เข้าใจคำเข้าใจคำว่าความเหงาบ่ <laughs> อีนางก็อธิบายบ่ถูกพี่น้องค่ะ อยู่ดีดีมื้อนี้ก็รู้สึกเหงาค่ะ อีหลีเดะ รู้สึกเหงาหน่อยเบิดมื้อเลยมื้อนี้เนาะค่ะ แต่ก็ต้องอยู่ต้องอยู่ให้ได้ต้องอยู่กับตัวเองเนาะพี่น้องเนาะ อีนางก็เชื่อว่าพี่น้องหลายคนก็ ก็เคยมีอาการแบบเดียวกันกับอีนางเนาะค่ะ แต่จะให้เฮ็ดจั่งใดจะไปนั่งร้องห่มร้องไห้ก็บ่แม่นเนาะค่ะเนาะบ่ได้อิหยังขนาดนั้น แต่ว่าความเหงามันเหงาอยู่ในอยู่ในใจเราเนี่ยค่ะ หานั่นหานี่เฮ็ดพี่น้องมื้อมื้อนี้ก็ปกติแล้วอีนางก็บ่ค่อยได้ฟังพงฟังเพลงเสียงอ่า เสียงไมโครเวฟดังจักหน่อยเด้อพี่น้อง นานนานทีอีนางถึงจะฟังพงฟังเพลง แต่ว่ามื้อนี้ก็เปิดมาตอนเช้าก็มาเปิดเพลงฟังเพลงลูกทุ่งเนาะค่ะ มันเหงาอีหลีเดะพี่น้องค่ะ มันเหงาแบบเหงาบอก บอกบ่ถูกเหงาแบบเหงาแบบว้าเหว่น่ะค่ะพี่น้องเข้าใจบ่ <sighs> ต้องสู้กันไปค่ะ อีนางคิดว่าคันว่าอีนางได้เฮ็ดงานแล้วมันก็คงจะดีขึ้นเนาะค่ะคันเพราะว่าการเฮ็ดงานนี่มันเฮ็ดให้คนเราหายเหงาได้เดะพี่น้อง มันเฮ็ดงานตลอดเดะมันเมื่อยมันก็บ่มีอิหยังแล้วนะ มันก็บ่มีเวลาให้คงให้คิดให้เครียดอิหยังนะพี่น้องนึกออกบ่ถึงแม้ว่าจะอยู่กับผัวนี่ก็ คือความเหงาอีนางก็อธิบายบ่ถูกคือกันล่ะพี่น้องค่ะ มันเหงาแบบมันเหงาๆเศร้าๆหงอยๆน่ะพี่น้องค่ะ เออ แล้วจะต้มมันมีมันฝรั่งมันฝรั่งหัวหนึ่งแล้วก็แครอทหัวหนึ่งแล้วก็จะใส่ผักให้พ่อใหญ่ไปนำให้เลากินผักเนาะค่ะผักแล้วก็ปลา แล้วก็มีบรอกโคลี อีนางอีนางจะกินข้าวอีนางมีข้าวเหลืออยู่ เนี่ยค่ะข้าวเหลืออยู่แล้วก็จะทอดแหนม มื้อนี้มื้อนี้คิดว่าจะทอดแหนมเนาะค่ะ นี่ แหนมที่พี่คนไทยเราให้มาเนี่ยหอมหอมพี่น้อง หอมค่ะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะทอดแหนมมื้อนี้สิทอดสิทอดเอา แต่ก็ย่านย่านย่านกิน <laughs> ย่านกินมันอบอวนบ้านอยู่พี่น้อง <laughs> บางที่อีนางเกิดอาอารมณ์เหงาเดี๋ยวบ่อยเด้ตั้งแต่ตั้งแต่มาอยู่นี่ ตั้งแต่ตั้งแต่มาอยู่นอร์เวย์รอบเนี้ย ก่อนหน้านี้มาเที่ยวแค่สามเดือน พี่น้องมีแต่ความสุขบ่มีความเครียดอิหยังเลยแบบมาเที่ยวเฮามาเที่ยวแป๊บๆนะพี่น้อง เข้าใจคำว่าอารมณ์มาเที่ยวบ่ เนาะค่ะ กลับมาอยู่กลับมาอยู่จริงๆนี่มันต่างกันเลยเดะ เออ สิใส่อันนี้ให้พ่อใหญ่นำผัก อ่าเขาเอิ้นหยังว่าดอกดอกดอกกะหล่ำบ่ แม่นบ่ขาวๆเนี่ย เขาเอิ้นอิหยัง ก็บ่รู้คือกัน หนูเอิ้นดอกกะหล่ำเนาะค่ะ หนูกินแต่ข้าวแล้วก็แหนมแค่นั้นค่ะ บ่มีอิหยังพิธีรีตอง ผักเอาออกมาแล้วก็ พยายามเอาพลาสติกปิดเอาไว้แบบนี้ค่ะ มันจะได้ถนอมเนาะค่ะเนาะ ผักมันจะได้บ่เหี่ยว อีนางมัก มักกินสดเด้บรอกโคลีอะ กับอันน่ะ ดอกกะหล่ำ ก็มีพี่หลายคนเขาเตือนมาว่า มันกินดิบบ่ได้ว่าซั่น พ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็กินเด้อ กินดิบ แต่ว่าบ่ได้กินบ่อย นานๆทีกินเนาะค่ะ อาหารเมนูมื้อนี้ของพ่อใหญ่ก็เป็นแบบง่ายๆพี่น้องนี่เป็นเป็นเนื้อปลาโทสต์แบบนี้ค่ะ เห็นบ่ นี่แบบนี้ เขาจะแช่แข็งมาก็เอาออกออกมาออกมาละลาย มันฝรั่งต้ม แครอทต้ม ผักต้มเนาะค่ะ แล้วก็หอมใหญ่ หอมใหญ่เจียวใส่กับอ่า เนย เจียวเจียวใส่เนยหลายๆแหน่เนาะค่ะ แค่นี้แล้วก็เอาปลา เอาปลาเนี่ยลงไปต้มกับน้ำ แป๊บเดียวก็สุกเนาะค่ะ ตอนตอน ตอนกินก็ ตอนกินก็เอาสองอย่างเนี่ยพอพอเจียวใส่กันแล้วแม่นบ่ก็เทราดเทราดลงไปในปลา มันก็สิแซ่บไปอีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องแซ่บอยู่เดะเมนูเนี่ย ง่ายๆ อาหารฝรั่งง่ายๆบ่มีหยังยุ่งยากพี่น้องค่ะ หั่นหอมชิ้นน้อยๆ พ่อใหญ่เลามักให้อีนางเฮ็ดกับข้าวให้กินเฮ็ดอาหารให้กินเพราะว่าอีนางเฮ็ดอาหารแบบว่ารสรสจัดบ่แม่นบ่แม่นจัดเผ็ดเด้ออย่างอาหารอย่างอาหารฝรั่งนี่อีนางใส่เครื่องแบบเต็มที่เลยแบบมีมีรสชาติเต็มที่นะพี่น้องบ่ได้แบบว่าจืดจืดจืดเลยบ่แม่นแบบนั้นเนาะค่ะ เพราะว่าส่วนตัวอีนางก็เป็นคนมักกินรสจัดจั่งซี้นะพี่น้อง จัดนี่อีนางมักกินจัดเผ็ดเนาะจัดเผ็ดจัดเปรี้ยวจัดเค็มเวลาเฮ็ดกับข้าวให้พ่อใหญ่อีนางก็จะหนักไปทางนั้นเนาะค่ะ แต่ว่าบ่บ่เผ็ดเดะ ก็จะหนักเค็มหนักเอ่อ นั่นล่ะ <laughs> เดี๋ยวเอาเนยเอาเนยใส่ เอาเนยใส่ในอัน เนยหลายจักหน่อย เอาเนยลงเอาเนยลงไปเจียวกับหอมใหญ่ บรรยากาศข้างนอกมืดแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ทุ่มนึงแล้ว ทุ่มสิบนาทีพ่อใหญ่เลาเบิ่งบอลอยู่ เอาเนยลงมาเจียวกับหอมใหญ่ แล้วแล้วพี่น้องข้าวแหนมทอด ลองชิมเบิ่งก่อน เดี๋ยวสิยำยำกับน้ำปลา หอมครับพี่น้อง มื้อนี้ไปกินวันเกิดลูกชายพ่อใหญ่ ญาติญาติกันนั่นแหละพี่น้อง เขาเข้าเขาเขาเข้ามาเห็นคลิปอีนาง ตอนอีนางกินข้าวเขาถามว่าเธอใส่ซอสอิหยังว่าซั่นยำไอตอนตอนเธอกินข้าว นี่ก็เลยบอกว่าเป็น fish sauce ฉันฉันอยากลองกินว่าซั่น พี่น้อง
Har du fisk nå?
นาย wait for potato
Denne fisken nå.
นี่ก็เลยบอกว่ามัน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 เป็นอ่าน้ำปลาแบบ fish sauce อย่างประมาณนี้ของไทย กินมันแห้งเด้เธอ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 อยากลองบ่ว่าซั่น อืม ชอบ อืม คนไทยที่มาอยู่นี่เฮ็ดของขายก็ขยันขยันเฮ็ดของขายเด้พี่น้อง อีนางอีนางอีนางก็เคยเคยนึกฮึดอยากเฮ็ดของขายอยู่เดะอยากมีรายได้เพราะว่าตอนนั้นยังบ่ทันยังบ่ทันได้เฮ็ดงานได้เนาะ อีนางไปเห็นพี่คนไทยคนหนึ่งเขาเฮ็ดขาย เขาเก่ง ตอนแรกอีนางก็ชื่นชมเขามากเลย ชอบเพราะว่าเขาขยันขยันอดทนเฮ็ดของขายอู้ย เก่งเป็นคนที่เก่งมากอีนางชื่นชมเขาแล้วก็คิด
Er det smør du har hatt oppi der i løken?
นะ
Smør?
แล้วก็คิดที่จะเอาเขาเป็นแบบอย่างด้วยซ้ำ อืมอีนางเคยคิดที่จะเฮ็ด ปอเปี๊ยะขายเฮ็ดแคบหมูขายเฮ็ดไก่เฮ็ดหมูสวรรค์ขายแต่ว่าอีนางเป็นคนที่ขี้คร้านแล้วก็บ่เป็นคนที่ เบื่อง่ายตอนแรกตอนนึกอยากเฮ็ดนะอยากเฮ็ดอยากเฮ็ดจับปลาหลายมือเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่พอเบื่อก็คือปล่อยเบิดเลย <laughs> แบบนี้พี่น้องเพราะว่าอีนางเป็นคนที่เป็นคนเบื่อง่ายอีหลี และเป็นคนที่เวลาที่นึกอยากจะเฮ็ดอิหยังนี่คือเฮ็ดเลย นึกเฮ็ดเลยนึกเฮ็ดเลยแล้วก็เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแล้วก็บ่สานต่อบ่ต่อเนื่องจั่งซี้นะพี่น้องเพราะว่าการการที่เราจะมาเฮ็ดของขายอยู่เมืองนอกนี่มันบ่แม่นเรื่องง่ายเดะ อืมต้องเป็นคนอดทนแล้วก็มีระเบียบวินัย อีนางก็เลิกเลิกเฮ็ดไปบ่ตอนตอนนั้นก็เฮ็ดแบบว่าเฮ็ดลองกินบ่ได้เฮ็ดขายด้วย ทีนี้ก็เบื่อเบื่อก็ปล่อยไป อืม ซื้อกินง่ายกว่า อีหลีเลย อืม แหนมห่อเดียว กินข้าวได้เป็นกะละมังแค่นี้จบเลย พี่น้องบ่ต้องอิหยังมากมาย แล้วช่วงที่คันว่าอีนางขี้คร้านเฮ็ดกับข้าวขี้คร้านอีหลีเดะ <laughs> บางทีข้าว ข้าวอีนางก็จะหุงไว้ หุงครั้งหนึ่งกินได้สี่ห้าเทื่อแช่แช่ตู้เย็นไว้ ขี้คร้านอีหลีก็เจียวไข่อย่างเดียวไข่ดาวจบพี่น้องอีหลี อืมแค่นี้ก็จบแล้วเพราะไม่ได้ยังมากมาย เป็นคนมักกินเค็ม หนูว่าชื่นชอบแล้วก็ชื่นชม ผู้หญิงไทยคนหนึ่ง ที่เขาเฮ็ดของขายจะเอาเขาเป็นแบบอย่างนี่ล่ะ <sighs> แต่ก็เนาะ ครับ มาดูวุ่นเนียน ไม่ให้ปวดขา มาอยู่เมืองนอกเนี่ย ดีที่ข้าวสารหากินง่าย มีขายทุกซุปเปอร์มาร์เก็ตพี่น้อง ข้าวสาร แต่หนูเป็นคนที่กินข้าวแข็งอยู่แล้วเนาะ ข้าวสารหากินง่าย ราคาถูกอยู่ อืม แหนมห่อเดียวจบ อิ่มแล้วค่ะบ่มีหยังยุ่งยากกับข้าวพ่อใหญ่ก็เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะอีนางก็มาทักทายพี่ๆน้องๆตอนแลงเนาะค่ะเนาะมื้อนี้มื้อนี้บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปพี่น้องมื้อนี้คลิปบ่ อ่าบ่มีหยังน่าสนใจเลยเพราะว่าบ่ค่อยได้ออกจากบ้านเนาะค่ะมื้อนี้ก็อย่างที่บอกแหละค่ะตื่นมาก็รู้สึกเหงาๆเนาะค่ะเนาะ รู้สึกเหงาก็ เปิดเพลงฟังซอย ซอยในความเหงาเนาะค่ะเนาะทักไปหาครอบครัวก็บ่มีผู้ใดตอบพี่น้อง เขาคงบ่ว่างกันนั่นแหละค่ะบางทีเรารู้สึกเหงารู้สึกอิหยังเราก็อยากคุยกับคนในครอบครัวเนาะค่ะเนาะแต่ก็บ่มีผู้ใดตอบอีนาง <laughs> พี่น้องก็บ่เป็นหยังดอกก็ช่วยเหลือเจ้าของไปเนาะก็ฟังเพลงเบิ่งดูหนังนู่นนี่นั่นเนาะค่ะก็เปิดโทรศัพท์นี่บอกบอก บอกตรงๆว่าอีนางนี่ห่างโทรศัพท์บ่ได้เลยคันว่าบ่มีหยังเฮ็ดนี่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเบิ่งคลิปตลกเบิ่งนู่นเบิ่งนี่เนาะค่ะเนาะคันว่า คันว่าบ่มีอินเทอร์เน็ตนี่ตายตายตายเลยเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะพี่น้องแล้วพ้อกันคลิปใหม่มื้ออื่นเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจกันเด้อค่ะเด้อ แล้วพ้อกันคลิปใหม่ค่ะ